เคยไหมครับ เคยนั่งทำงานหนักๆแล้วรู้สึกปวดๆเมื่อยๆคอบ่าไหล่ไหมครับ ฟันธงเลยว่าคุณกำลังจะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมครับ ไอ้เจ้าโรคนี้นั้นมันไม่ควรมองข้าม ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานอาจจะกลายเป็นโรคอื่น สาเหตุที่เป็นก็มีเป็นร้อยมีเป็นหมื่นแต่สาเหตุส่วนมากจะเกิดจากตอนที่คนตื่นชอบนั่งนานๆในท่าเดิมๆทั้งวัน ไม่ค่อยขยับร่างกายส่วนมากจะอยู่ที่เดิมที่ประจำ การรักษานั้นมีหลายวิธี เยอะแยะมากมายมากกว่า 1 2 3 4 1 คือการรักษาด้วยยาดี 2 กายภาพบำบัดให้ถูกวิธี 3 ฝังเข็มโดยผู้เชี่ยวชาญ 4 ออกกำลังกายมันช่างแสนทรมาน มากกว่านั้นแนะนำให้นวดแผนไทยรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและเราจะทำไปทำไม ราคายังต้องแพงอีก ใช่ แถมต้องไปหลายรอบเลยเหรอวะ งั้นขอแนะนำการรักษาที่ต้นเหตุ จ่ายทีเดียวจบ ฟังกันเลยไหมล่ะ คือเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเช่นการนั่ง ต้องหาเก้าอี้ที่รองรับสัดส่วนกันซะบ้าง ถ้าพูดถึงเก้าอี้ ก็ต้องแบรนด์นี้
แบรนด์ไรอะ
Ergo Pixel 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 เขามีหลายแบบให้คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นตัวที่หนึ่งจะแนะนำรุ่น Solida มีให้เลือกถึง2สี ที่วางแขน ความนุ่มสบายเราก็มี นั่งสบายใช้ง่ายไม่ต้องห่วงฐานเก้าอี้ทำจากเหล็กเพราะทำมาตรงสเปค รุ่นที่2 Riposo นวัตกรรมเขา Butterfly Mechanism ออกแบบตามสรีระของร่างกายปรับได้ในแต่ละส่วนท่านั่งท่านหญิงและท่านชาย ปรับได้เลยสนองของร่างกายเบาะเป็นตะข่ายระบายอากาศโคตรง่าย ส่วนตัวสุดท้ายจะแนะนำรุ่น Tone Series เป็นเก้าอี้ gaming ตัวเบาะหุ้มด้วย memory foam ที่วางแขนเขาจัดมาให้ถึง 4D ปรับได้หลายทางหรือจะนอนเลยก็ดีเวลาง่วงก็หลับได้ในยามราตรีรับน้ำหนักได้ 150 โลโคตร happy แค่เปลี่ยนเก้าอี้ ชีวิตจะง่ายเป็นปีๆเปลี่ยนเถอะครับเพื่อสุขภาพและร่างกายบอกลาออฟฟิศซินโดรมได้เลย bye bye